รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ มากมายหลายหลากเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เราพบกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับบางเรื่องนำมาเล่าสู่กันฟังก็มีแต่เสียงฮาครับ บางเรื่องเล่าแล้วมีแต่หยาดน้ำตาแหมเรียกได้ว่าบางเรื่องหัวเราะไปร้องไห้ไปก็อาจจะเป็นได้นะครับ และสำหรับเรื่องไม่เป็นเรื่องของเราในเรื่องแรกนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกับเมียครับ ตามข่าวที่บอกเอาไว้นะครับเขาบอกว่า ผัวขี้เมานั้นมักจะคู่กับเมียขี้บ่น ไม่รู้ใครมาก่อนนะครับเมาก่อนแล้วค่อยบ่นหรือบ่นก่อนมาเลยเข้าไปเมานะครับ อันนี้ก็ไม่แน่เรื่องของเราในวันนี้ที่จะเล่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของสามีขี้เมาครับบังเอิญอยู่คู่กับภรรยาขี้บ่นก็เลยมีปัญหาขึ้นมาครับ คนที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่านายสราวุธครับก็เป็นคนงานอยู่โรงงานเฟอร์นิเจอร์นายสราวุธเนี่ยนะครับก็ทานเหล้าเป็นหลัก ปรากฏว่าเงินทองก็ไม่พอใช้เพราะเงินที่ได้มาลงขวดหมดปัญหาก็คือกลับมาบ้านก็เจอกับภรรยาขี้บ่นขึ้นมาก็ด่ากันไปด่ากันมาเขาเรียกว่าด่าโชว์ลูกทุกวัน
มึงจะให้กูกินกี่ชาติ
โอ้มึงอะใช้อย่างประหยัดประหยัดเลยสิวะ
นี่พี่เงินฉันมันหมดแล้วนะที่พี่ให้มาเดือนที่แล้วอะ
ปัญหาก็เกิดขึ้นกับบ้านนี้ครับภรรยาอยากได้เงินมาก็เลยบอกให้สามีช่วยไปเบิกที่โรงงานให้หน่อยโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ ปรากฏว่าไปเบิกมาได้300 บาท ระหว่างทางกลับบ้านทั้งสามีภรรยา สามีบอกจะแวะซื้อเหล้าเพราะว่าจะต้องเอาเงินไปเคลียร์ของเดิมให้หมดก่อนเพราะไปแปะโป้งเข้ามาไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ให้ดื่มเหล้าต่อ
เงินก็ไม่มีแล้วเนี่ยข้าวสารก็ไม่มีจะกรอกหม้อลูกก็ไม่มีเงินกินข้าวกลางวันแล้วพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วเนี่ยไป
เอามาก่อน300นี่ไอ้กลมไม่ให้เซ็นเอามาก่อนมา
นี่ห่วงไหนจะกินเหล้าอ่ะแล้วลูกมันล่ะ
เออพรุ่งนี้ให้คิดไว้เอามาก่อนไหนว่า300อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวหยิบให้
เอามาแล้ว
ภรรยาก็ไม่กล้าขัดใจนะครับแต่ก็บ่นนิดหน่อยบอกงั้นซื้อแค่250พออีก50 บาทจะเอาเงินไปซื้อข้าวให้ลูกกินสามีไม่ยอมครับต้องให้300 บาทเถียงกันอยู่หน้าร้านครับแม่ภรรยาก็บ่นก็ปอดก็แปดก็ปอดก็แปด สามีกลับบ้านครับภรรยาก็นั่งปรับทุกข์กับเพื่อนบ้านนะครับ
จะเล่าจะเล่าข้าวสารจะกรอกหม้อก็ไม่มีเกลียดฟังว่ะ
เออทั้งปีเลย เป็นอย่างนี้ตลอดมันก็เลิกไปเลยดิ
สักพักหนึ่งแสงไฟจากหมู่บ้านลอยขึ้นมาครับมีคนตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ออกมาดูให้ไฟไหม้ที่ไหนไปมองไปมองมาไฟไหม้บ้านตัวเองครับ
เฮ้ย นั่นบ้านฉันนี่หว่า
ดูเอาเถอะครับ นอนแอ่งแมงสลบขนาดนี้ นอกจากมือกำไม้ขีด ยังกำกระป๋องน้ำมันไฟแช็กแน่นเลย เจ๋งล่ะครับ เล่นเผาบ้านตัวเองแบบนี้ นอกจากตัวเองต้องมานอนข้างถนนแล้ว ลูกเมียยังซวยพลอยไม่มีที่ซุกหัวนอนไปด้วย เฮ้อ
ก็ด่าว่ามึงเป็นคนอยู่หรือเปล่ามึงใจมึงเป็นมึงไม่ใช่คนก็ว่าอย่างเงี้ย ลูกจะอยู่ไงเมียจะอยู่ไงมึงไม่คิดมึงสร้างหนี้สร้างสินมาให้หาแล้วมึงจะให้รับผิดชอบได้ไงก็ด่าไปด่าไป ก็คือด่าไม่รู้จะด่ายังไงแล้วอ่ะความรู้สึกมันบอกไม่ถูกก็คือมานั่งร้องไห้ไงคือบ้านไม่เหลืออะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ผลก็คือว่าขณะนี้ครอบครัวนี้ ทั้งลูกทั้งเมียไม่มีที่นอนครับเพราะบ้านไหม้หมดแต่สามีโชคดีนะครับมีที่นอนครับ <laughs> นอนในคุก7 ปี เรามีคติเตือนใจสำหรับคนที่เมาเหล้าใครที่คิดแก้ปัญหาด้วยสุราท่านจะไม่มีทางหลบปัญหาได้พ้นครับเพราะหลังจากหายเมาใหม่ปัญหาจะหนักกว่าเดิมและจะยุ่งยากเกินกว่าการแก้ไขฉะนั้นแก้ไขที่ต้นเหตุขจัดที่ปัญหาและปัญหาทั้งหมดจะหายไปเองครับช่วงนี้พักสักครู่ก่อนกลับมาพบกับเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ และนี่คือเรื่องไม่เป็นเรื่องครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรื่องต่อไปนี้ที่จะเล่าให้ฟังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของโจรผู้ร้ายครับ แต่โจรปกติเนี่ยเขาจะต้องฉกเพชรฉกทองฉกของมีค่าเรามาดูเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้โจรเขาฉกอะไรกันครับ โจรอูดกับโจรอีทก็เป็นคู่ขากันครับประกอบอาชีพเกี่ยวกับความเร็ว ก็คือวิ่งราวนะครับ มีวันหนึ่งโจรอูดกับโจรอีทนะครับก็เริ่มทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็งแต่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต กำลังนั่งเล็งอยู่นะครับว่าวันนี้ใครจะเป็นเหยื่อในที่สุดก็มีคุณป้าคนหนึ่งนะครับสะดุดตาจนได้ โจรก็ใช้วิธีนี้นะครับ เห็นป้าคนนี้เดินมา รู้เลยว่าน่าจะมีของมีค่าเพราะป้าคนนี้ในเวลาแกหนีบถุงเล่นหนีบอย่างนี้เลยครับหนีบแบบ โอ้ยกลัวหล่นนะครับแต่ รักมากหวงแหนสุดชีวิตด้วยสายตาอันกว้างไกลของโจรอูดและโจรอีทก็เล็งเห็นได้เลยนะครับว่าสงสัยงานนี้จะสบายก็เลยเตรียมสตาร์ทเครื่องพอเริ่มต้นปั๊บได้จังหวะทั้งคู่ก็ป๊าดขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยแล้วคนที่นั่งหลังก็กระชากกระเป๋าปั๊บหลุดติดมือ
มันกระเป๋าฉันไปช่วยด้วย
ร้องสนั่นหวั่นไหวปรากฏว่าตำรวจอยู่แถวนั้นครับ
กระเป๋าฉันไปกันช่วยกันดีนะคะ ไปหรือเปล่าฮะ ค่ะไปทางนี้ค่ะคุณตำรวจแล้วค่ะกระเป๋าฉันไป
โชคดีตรงที่ว่าตำรวจเนี่ยสามารถวิ่งไปและสกัดจับโจรอูดกับโจรอีทมาได้โอ้โห ของมีค่าเกือบหลุดมือครับทั้งตำรวจทั้งโจรก็มาหาของกลางเป็นที่เรียบร้อย พอแก้ถุงออกเรียบร้อยสิ่งที่เจอก็คือ กระติบข้าวเหนียวครับ หนึ่งกระติบและนอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือปลาร้าบองอีกหนึ่งห่อครับ โอ้โหเรียกได้ว่าอาหารโปรดเลยถามทำไมคุณป้าต้องโอ้โหแนบตัวขนาดนั้นครับเพราะกลัวอย่างกระตกหายของมีค่า อันนี้ป้าบอกว่า
ฉันจะไปให้ผัวฉันกินเนี่ย แกมาของฉันไม่ได้
มีอะไรวะเนี่ยฮะ อดอยากที่อยากจะกินข้าวเหนียวกับปลาร้าเหรอ
ไม่อะครับ
อ๋องั้นไปกินเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจค่ะ
สมน้ำหน้าอิตาโจรวิ่งราวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับอย่างนี้ไปนอนจกข้าวเหนียวในตารางเถอะไอ้น้อง
โอ้โห น่าสงสารโจรจริงๆเลยนะครับผมเชื่อว่าโจรเองติดคุกครั้งนี้ก็ไม่คุ้ม แต่เรื่องของโจรการกระทำผิดไม่ว่าจะปล้นเพชรปล้นทองมหาศาลหรือแค่ปล้นข้าวเหนียวหรือแค่ผลไม้หนึ่งลูก ผลสรุปมันก็คือโจรแหละครับเพราะยังไงความคิดชั่วร้ายมันนำไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะปล้นของมีค่าหรือไม่มีค่า ขอต้อนรับกลับสู่เรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ เรื่องไม่เป็นเรื่องของเราในช่วงนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของคนแย่งกินขนมกัน นายกระทาชายคนหนึ่งนะครับชื่อนายชวัชชัยเป็นเด็กชายอยู่ป .5 ม.4 นะครับก็เรียกว่าเป็นนายแล้วมั้งฮะ เขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยนะครับซื้อขนมมาทานอะไรสนุกสนานในหมู่เพื่อนฝูง แต่เพื่อนของนายธวัชชัยนี่เขาก็น่ารักไปแบบอย่างที่บอกแล้วครับชอบพึ่งพาอาศัยเพื่อนเมื่อไหร่ก็ตามเห็นธวัชชัยเดินมาเพื่อนจะกรูกันเข้ามาครับแม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวสิ่งที่ธวัชชัยถืออยู่มันก็จะหมดไปครับปรากฏว่าธวัชชัยกินไม่เคยอิ่มเลยครับขนาดหลบไปกินนะตามซอกตึกเพื่อนยังอุตส่าห์เจอ อันนั้นแน่โอ้โหธวัชชัยเต็มปากเลยนะครับ ในที่สุดก็ต้องให้เพื่อนไปนะครับแม่เขาก็แค้นอกแค้นใจไอ้จะว่าไม่มีน้ำใจก็ไม่เชิงครับแต่เพื่อนมันแย่งกันเหลือเกินเก็บความอึดอัดใจเอาไว้ครับ วันหนึ่งธวัชชัยก็เห็นทางออกของชีวิต นึกขึ้นได้สงสัยต้องแก้แค้นเพื่อนซะหน่อยแล้วมันแย่งกินกันเหลือเกิน ด้วยวุฒิภาวะที่เปลืองปราดมากธวัชชัยก็หยิบ DDT ครับ มาใส่กับขนม เป็นยาฆ่าแมลงนะเขาคิดว่ามันไม่น่าฆ่าเพื่อนได้นะแค่ฆ่าแมลงอย่างเดียว แม่คราวนี้เดินองอาจผึ่งผายเลยครับเดินให้เห็นเลยปกติจะหลบๆซ่อนๆ ขนมขนมขนม ไม่ผิดหวังครับเพื่อนยังคงเป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับกลูเข้ามา กลูเข้ามาก็กูเองกูก็ปั๊บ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 แป๊บเดียวขนมหมดถุง สักพักเดียวครับเพื่อนทำตัวขนานกับพื้นโลกครับนอนดิ้นกระเดวกระเดวน้ำลายฟูมปากเลยครับธวัชชัยว่าน้ำลายฟูมปากอยากกินอีกแล้วสิไอ้กระเดว ปรากฏว่าดิ้นกระเดวกระเดวผลสุดท้ายต้องหามไปโรงพยาบาล
เวรกรรมจริงๆครับนี่แค้นขนาดวางยาพิษเพื่อนจนน้ำลายฟูมปากขนาดนี้ยังดีที่หามไปล้างท้องที่โรงพยาบาลทันไม่อย่างนั้นมีฆาตกรในคราบนักเรียนเกิดขึ้นแน่ๆ
ภารกิจของธวัชชัยก็คือว่าต้องเดินสายขอโทษทีละคนทีละคนครับ ขอโทษทีนะเพื่อนนะไม่ได้ตั้งใจนะนึกว่าจะไม่ตายขอโทษทีนะครับ ปรากฏว่าเพื่อนก็ให้อภัยครับถือว่าธวัชชัยรู้เท่าไม่ถึงการหรือมันรู้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยนะครับ ผลดีหลังจากนั้นก็คือเมื่อเพื่อนออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยหลังจากนั้นธวัชชัยเดินกินขนมในโรงเรียนไม่ปรากฏว่ามีใครแย่งขนมธวัชชัยอีกเลยครับ ความจริงการที่ใครมีอะไรมากกว่าคนอื่นและเราแบ่งปันเขาเรียกว่าน้ำใจครับเป็นคนที่มีน้ำใจและเราจะอยู่กันได้อย่างผาสุกครับ และเรื่องนี้ของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดลูกครับ สามีคนหนึ่งก็พาภรรยาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลที่หนึ่งครับ เนื่องจาก ภรรยานั้นเจ็บท้องหนักเลยสามีก็พาไปนะครับร้องโอดโอยไปตลอดทางพอไปถึงโรงพยาบาลพยาบาลก็บอกให้รอก่อนยังไม่คลอดหรอกอีกนานโทษทำเป็นร้องไปงั้นเองแหละนอนรอตรงนี้แหละ ปรากฏสามีก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงภรรยาที่ร้องโหยหวนอยู่นะครับ ปรากฏว่าภรรยาร้องจนกระทั่งเสียงแหบเสียงแห้งก็บอกสามีบอกไม่ไหวแล้วจะคลอดแล้วช่วยไปตามพยาบาลให้หน่อย สามีก็วิ่งไปตามพยาบาลครับสิ่งที่เห็นก็คือพยาบาลกำลังมุงกันอยู่หน้าจอทีวีครับ กำลังดูนางนาค กำลังเล็ง กันเต็มที่เลย ก็สามีก็เห็นมุงกันใจจดใจจ่อก็ค่อนข้างจะเกรงใจนะครับก็ไม่อยากรบกวนก็ ขอโทษนะครับภรรยาผมเจ็บท้องมากครับจะคลอด พยาบาลคนนั้นหันมาบอกอ่ะนี่เขาก็จะคลอดเหมือนกันนางนาคอ่ะ พอดีนางนาคช่วงนั้นก็จะคลอดเหมือนกันนะครับสามีก็เกรงใจนะครับก็เดินสงบเสงี่ยมกลับมาอยู่กับภรรยาแล้วก็ปลอบโยนกันไป ภรรยาก็ร้องเสียงแหบเสียงแห้งเหมือนเดิมนะครับเพราะคงเจ็บปวดมากในที่สุดสามีก็จะทนไม่ได้เพราะภรรยาทำท่าจะแย่แล้วครับก็วิ่งกลับไปหาพยาบาลอีกครั้งหนึ่งยังเหมือนเดิมครับสภาพยังเหมือนเดิมทุกคนยังนั่งจ้องหน้าจอทีวีอยู่นะครับปรากฏว่าพยาบาลที่นั่งจ้องจอทีวีอยู่นะครับ ปรากฏว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนางนาคขึ้นมาด้วยบอกแหม ทำไมไปตามหมอตำแยนะน่าจะไปตามพยาบาลไม่งั้นไม่ปลอดภัยนะมีการให้ข้อคิดเห็นด้วยว่านางนาคไม่ควรตามหมอตำแยครับ น่าจะตามพยาบาลมาทำคลอดน่าจะดีกว่าแล้วตัวเองกลับไม่ไปทำคลอดให้เขาอะ ปรากฏว่า ผู้หญิงรายนั้นนะครับพอกลับมาเสร็จร้องจนกระทั่งไม่มีเสียงร้องแล้วก็เงียบไป หลังจากเรื่องนางนาคนั้นจบครับดำเนินกรรมวิธีในการรักษาก็เริ่มขึ้นแต่ทุกอย่างสายเกินไป ท่านทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับผู้หญิงคนนั้นร้องจนกระทั่งไม่มีเสียงแล้วก็หมดสติ ผลก็คือ มดลูกแตกครับ เด็กคนนั้นตายในท้อง หมอต้องทำด้วยวิธีเดียวเท่านั้นที่ทำได้ในช่วงนั้นก็คือรักษาชีวิตของแม่เอาไว้เพราะยังไงลูกก็ช่วยไม่ได้
พยาบาลวันนั้นรู้สึกว่าจะดูแม่นาคพระโขนงค่ะ ตอนนั้นแม่นาคพระโขนงกำลังจะคลอดลูกพอดีอะเรียกพยาบาลก็พยาบาลบอกยังไม่คลอดง่ายๆหรอกปากมดลูกเปิด2 เซนเองอะไรเงี้ย นอนรอนู่นเที่ยงคืนมาแล้วถึงจะคลอดอะไรเงี้ย นอนรอไปก่อน คือพยาบาลก็ไม่ได้เดินมาดูท้องเลย วันนั้นแบบ ตั้งความหวังไว้มากใช่ไหมซื้อทุกอย่างเลยอะผ้าอ้อมผ้าเช็ดตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เตียงนอนให้ลูกพร้อมเลยอะกะว่าดีใจมากได้ลูกผู้ชายไงพอมันไม่ได้ลูกไง มันจะเสียใจแบบไม่รู้จะแบบบอกไม่ถูกอะก็อยากให้เรื่องเนี้ยไม่เกิดอีกแล้วกับใครทั้งสิ้นเลยให้เกิดแค่แกะดิฉันคนเดียวแค่นี้
เรื่องนี้เราไม่อาจจะหัวเราะได้แล้วนะครับเพราะมันเป็นโศกนาฏกรรมผมอยากจะขอแสดงความเห็นใจกับผู้หญิงคนนั้นครับ เพราะบางครั้งคนไข้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลถูกทิ้งเอาไว้แบบไม่มีเยื่อใย ผมอยากให้นี่เป็นอุทาหรณ์นะครับและขอแสดงความไว้อาลัยกับพฤติกรรมของพยาบาลณที่ตรงนี้เอาไว้ด้วย ถ้าคุณไม่สนใจละครไม่ติดละครอย่างที่เป็นอยู่ป่านนี้เด็กคนนั้นจะได้เกิดผู้หญิงคนนั้นยังมีมดลูกครบในการจะสืบทายาทต่อไปแต่วันนี้เขามีไม่ได้ บาดแผลที่ผ่าท้องไปเพื่อเอามดลูกออกสักวันมันจะหายครับแต่บาดแผลที่อยู่ที่ใจของผู้หญิงคนนั้นและบาดแผลที่เราได้ฟังเรื่องเหล่านี้จะไม่มีวันลบเลือนออกไปฉะนั้นดูแลกันให้ดีครับผมไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเพราะเรื่องมันจะเป็นเรื่องครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนโชคดีนะครับอย่าทำเรื่องให้ไม่เป็นเรื่องเกิดมานะครับไม่งั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราลืมไม่ได้สวัสดีครับ